วันนี้มาพบกับข่าวดีโครงการค้ำประกันสินเชื่อ กู้ได้เท่าไหนค้ำให้เท่านั้น ค้ำประกันทุกราย ระยะเวลาสูงสุดถึง 10 ปี พร้อมค่าธรรมเนียมค้ำต่ำสุดร้อยละ1ต่อปีเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุด บสย.หรือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม พร้อมค้ำประกันสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการเฟสแรก โดยบสย. Kick Off มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ จับมือกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย ค้ำประกันจัดเต็มสินเชื่อ ฟื้นฟูเพื่อผู้ประกอบการธุรกิจ เดินหน้าเฟสแรก 100,000 ล้านบาท โดยนางวสุการวิสารสวัสดิ์รักษาการผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ได้เปิดเผยว่าบสย.ได้เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ จับมือกระทรวงการคลัง และธนาคารแห่งประเทศไทย ช่วยผู้ประกอบการธุรกิจ ผ่านกลไกค้ำประกันสินเชื่อ โครงการค้ำประกันสินเชื่อตามพระราชกำหนดให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2564 วงเงินเฟสแรก 100,000 ล้านบาท และพร้อมกันนี้ในระยะต่อไปจะเพิ่มอีก 150,000 ล้านบาท รวมเป็นวงเงินทั้งโครงการ 250,000 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ทีมงานบสย.ทุกส่วนงานพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการเต็มที่ ซึ่งสามารถรับคำขอจากสถาบันการเงิน และเริ่มอนุมัติหนังสือค้ำประกันสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน ปี 2564 เป็นต้นไป โดยสำหรับการค้ำประกันสินเชื่อในโครงการนี้มีความแตกต่างจากโครงการเดิมๆที่ผ่านมา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่บสย.ใช้กลไกการค้ำประกันสินเชื่อภายใต้พรก.ฟื้นฟูสินเชื่อฉบับใหม่ เพื่อร่วมปลดล็อกข้อจำกัดการเข้าถึงสินเชื่อ เพิ่มความมั่นใจให้สถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อ โดยเพิ่มสัดส่วน Max Claim สูงถึง 40% เพื่อช่วยอำนวยประโยชน์ต่อการเข้าถึงสินเชื่อให้มากที่สุดในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ดังนี้ 1. ค้ำประกันเต็มพิกัด กู้ได้เท่าไหนค้ำให้เท่านั้น ค้ำประกันทุกราย ระยะเวลาสูงสุดถึง 10 ปี ข้อ 2 วงเงินค้ำประกันเฟสแรก 100,000 ล้านบาท วงเงินรวม 250,000 ล้านบาท สิ้นสุดวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2566 ข้อ 3 ค่าธรรมเนียมค้ำร้อยละ 1.75 ต่อปีในปีที่ 1 และ 2 โดยในปีที่ 3 ถึง 6 คิดค่าธรรมเนียมค้ำร้อยละ 1 ต่อปี ในปีที่ 7 คิดร้อยละ 1.25 และปีที่ 8 ถึง 10 คิดค่าธรรมเนียมค้ำร้อยละ 1.75 ต่อปี ซึ่งรัฐบาลสนับสนุนค่าธรรมเนียมรวมร้อยละ 3.5 และสุดท้ายข้อ 4 วงเงินค้ำประกันสินเชื่อสูงสุดไม่เกิน 150 ล้านบาทต่อรายต่อสถาบันการเงิน โดยธนาคารพาณิชย์ได้เดินหน้าลดสาขาปูพรม Banking Agent ให้บริการลูกค้าแทน โดยแบงก์กรุงเทพจับมือ 3 กลุ่มพันธมิตร ชี้เทรนด์ธุรกรรมผ่านเอเย่นเพิ่มต่อเนื่อง กสิกรไทยทะลุ 30 ล้านรายการ ไทยพาณิชย์แชมป์ปิดสาขา ธุรกรรมแตะ 6 ล้านรายการ จ่อจับมืออีก 4-5 ราย ด้าน CIMB ไทยผนึกเคาน์เตอร์เซอร์วิสทำหน้าที่ KYC Agent เปิดบัญชีเงินฝากออนไลน์ มาเริ่มกันที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ ลุยตั้ง Banking Agent โดยนางประสนีอุยยามพันธ์ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ ได้เปิดเผยว่าในปี 2564 นี้ ธนาคารจะขยายความร่วมมือกับพันธมิตร ในการจัดตั้งตัวแทนธนาคาร หรือ Banking Agent เพิ่มอีก 2-3 ราย หลังร่วมมือไปแล้ว 2 ราย ได้แก่ Tesco Lotus และ 7-Eleven และในเดือนพฤษภาคมนี้จะประกาศความร่วมมืออีก1ราย เป็นผู้ประกอบการกลุ่มโลจิสติก โดยพันธมิตรที่จะร่วมมืออีก 2-3 ราย จะเจาะ segment ลูกค้าแตกต่างกัน เพราะลูกค้าธนาคารมีความหลากหลาย ให้บริการในจุดที่สาขาแบงค์เข้าไม่ถึง โดยแต่ละ Banking Agent จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน บางแห่งเข้าถึงแหล่งชุมชน บางแห่งกระจายตัวระดับตำบลหรืออำเภอ เช่น 7-Eleven ที่มีจุดให้บริการกว่า 12,500 แห่ง ส่วน Tesco Lotus มีมากกว่า 2,100 แห่ง ซึ่งหลังจากเปิดบริการผ่าน Banking Agent พบว่าปริมาณธุรกรรมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกเดือน โดยมากกว่า 50% ทำธุรกรรมในช่วงเวลาที่ธนาคารยังเปิดทำการอยู่ มีเพียง 20% เท่านั้นที่ทำธุรกรรมในช่วงสาขาปิดทำการ สะท้อนพฤติกรรมผู้บริโภคที่หันมาทำธุรกิจผ่านตัวแทนธนาคาร และทำธุรกรรมตลอด 24 ชั่วโมงทางด้านธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกสิกรไทย ปูพรม 200,000 จุด โดยนางสาวอรรัตน์ชุติมิตร รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ Retail and Business Banking ธนาคารไทยพาณิชย์ กล่าวว่าปัจจุบันธนาคารมีพันธมิตร Banking Agent อยู่ 8 ราย จุดให้บริการทั้งสิ้นกว่า 200,000 จุด โดยยอดธุรกรรมผ่าน Banking Agent ในช่วงมกราคมถึงมีนาคม ปี 2564 อยู่ที่ประมาณ 6 ล้านรายการ มูลค่ารวม 27,000 ล้านบาท โดยภายในปีนี้ ธนาคารมีแผนจะเพิ่มพันธมิตรอีก 4-5 ราย ทางด้านนางสาวสุภณีวรรณจูตระกูล รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย กล่าวว่าแนวโน้มปริมาณธุรกรรมผ่าน Banking Agent ของธนาคารเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2561 ที่เริ่มดำเนินการโดยในปี 2563 มีปริมาณธุรกรรมมากกว่า 33 ล้านธุรกรรม ส่วนใหญ่เป็นการฝากเงิน ซึ่งเป้าหมายหลักคือต้องการผลักดันบริการทางการเงิน ให้เข้าถึงผู้บริโภค ครอบคลุมทั้งประเทศทั้งในมุมความสะดวก และเวลาในการให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง จึงเร่งขยาย Banking Agent ต่อเนื่อง รวมกว่า 200,000 จุด ให้บริการครอบคลุมธุรกรรมฝาก ถอน ชำระบิล และยืนยันตัวตนเป็นต้น โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าจากข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทย พบว่าธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบมีจำนวนสาขาและจุดให้บริการในประเทศ ณ สิ้นสุดปี 2563 อยู่ที่ 6,471 แห่ง ลดลงจากปี 2562 จำนวน 338 แห่ง ซึ่งในจำนวนดังกล่าวธนาคารไทยพาณิชย์ลดลงมากที่สุด 180 แห่ง ขณะที่ธนาคารกรุงไทยลดลง 81 แห่ง ธนาคารธนชาติลดลง 51 แห่ง ธนาคารกสิกรไทยลดลง 28 แห่ง ส่วนธนาคารกรุงเทพและธนาคารกรุงศรีอยุธยาลดลงเท่ากันที่ 20 แห่ง สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ